ผสมดอกหมากซูชิครับผม ชื่อมันหมากซูชิ แต่ว่าคือหมากบวบบ้านเฮานี่แหละ อันนี้ดอกไอ้ตัวผู้ ผสมใส่ตัวเมีย นี่ครับเนี่ย ผสมใส่ตัวเมียนี่ ผสมดอก นี่ครับนี่ ผสมดอก มาตัดสิมาถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงครับผม ตัดเดี๋ยวสิถ่ายยี่หนิง ตัดหมากซูชิแล้วก็ตัดแตง ลักไปแพ็คชั่งน้ำหนักอย่างหน้าที่ก็ไปเรื่อยๆ เนาะ เอา ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คนครับผม สาระนาสมแบะ สวัสดีครับ ยามเช้าครับผม โอ้ หนาวแฮง ทำงานคือเก่า ไอ้สวนหมากสาลีเขาในรายการเนาะ ลกหญ้า ลกหญ้า ลกหยังนะ เฮ็ดงานก็เลี้ยงหมา มีแค่นั้น หมอนี่ หมอนี่ ตามตลอด หมอนี่ คู่ใจ หมอนี่คู่ใจเด้อหมอนี่ สวัสดีสาระลาสุคน สู่สุคน คือกันละ หนาวแฮง เอาละ ติดตามกันต่อครับ ทุกท่าน มื้อนี้ชีวิตในการทำงาน ไอ้หมากซูชินี่ก็ว่าหมากบวบ หมากไปสังบ้านเฮานะ เอิ้นบ่คือกันครับ ก็คือว่าหนาวหลายมันก็บ่ออกครับนี่ ไอ้ดอกมันนี่ก็ผสมบ่ค่อยดี เพราะว่าตัวผู้บ่ค่อยออกดอกครับ หนาวหลายนะครับ เนี่ย ผมหาน้ำตัด แต่ปกติที่ผมถ่ายลงก็เต็มคุ เต็มคุอะ ผลผลิตออกบ่ค่อยดีเด้อครับ หนาวหลาย มันหนาวจัดนะ แต่อยู่ในเฮาอะของเขา แต่อยู่ในเฮาเนี่ยอุณหภูมิก็ยังบ่คงที่อะ มันหนาว บอกได้เลยครับผม ไอ้หนาวมากๆ นี่ก็มีผลเสียเด้ต่อพืชผัก จากที่ผมเฮ็ดงานซุมื้อซุเว็นนี่ ก็คือว่ามันบ่ออกผลผลิตเลย ดอกตัวเมียดอกตัวผู้ก็บ่ออกครับ ผสมเกสรได้บ่ดี ไอ้พืชผักตัวนี้นี่บอกได้เลยว่า เนี่ยมันการเจริญเติบโตมันก็ช้า แทบจะบ่ออก ผลผลิตบ่ออก การเจริญเติบโตบ่มีเลย ปกติในมื้อต่อมื้อนี่มันสิใหญ่ไว อากาศหนาวๆ เย็นๆ มีแสงแดดแน่นะ อันนี้แดดบ่มีมา 3 มื้อละ ให้ผลผลิตบ่ดี คือบ่ออกดอก บ่ออกหยังปานใดอะนะ เนี่ย บอกได้เลยว่าบ่ได้เรื่องครับผมเนี่ย สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวผมมาให้ความรู้เกี่ยวกับพืชผักต่างๆ นานาเนาะ มื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่ยคำว่าไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม ร่ำรวยเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คนครับ สาระลาสมแบครับ บ๊ายบาย